สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีตุลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีตุลนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือไม่ มีการเงินเข้ามาเยอะไหม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากพลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดวงของชาวราศีตุลนะครับ เรื่องการเงินโชคลาภ เอาเรื่องการเงินโชคลาภนะฮะ เรื่องการเงินโชคลาภเนี่ยของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ในช่วง วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ท่านจะมีโชคลาภ ที่เกี่ยวกับการเสาะแสวงหานะฮะ การไป ค้นหา อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ เลขขออภัยเรื่องโชคลาภของท่านเนี่ย จะอาจจะเป็นเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านนะนะครับ เราไปดูนะครับ เลขที่อยู่ใกล้ๆตัวท่าน อ่า ท่านจะมีโชคลาภกับสิ่งนี้นะครับ เราไปดูแล้วกัน นะฮะ สิ่งที่ใกล้ตัวนะครับ ก็อะไรก็ตามที่มันดู เป็นเลขนะฮะ เช่น บัตรประชาชน ใบขับขี่ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นเลขที่บ้านก็ได้ นะนะฮะ ท่านก็จะมีโชคลาภนะครับ ท่านจะมีโชคลาภได้เงินจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท อ่า นะช่วงที่ สิบหก นะครับ ถึง ยี่สิบ นะ นะครับ เพราะไพ่เขาบอกแล้วนะครับว่า เป็นโชคลาภที่เกิดจากสิ่งใกล้ๆตัวนะครับ และเด่นมากเลยนะครับ ในเรื่องของ คนรักหรือว่าแฟนนะครับ ท่านใดที่มีคนรักมีแฟนนะครับ ท่านก็จะได้โชคลาภจากคนรักของท่านด้วยนะฮะ ตรงนี้จะเสริมดวงให้ท่านมีโชคลาภนะนะฮะ และท่านใดนะครับที่ทำงานด้าน การสอนการเรียนการสอนนะครับดวงที่ทำงานเป็นครูนะครับนะฮะหรือว่า ทำงานที่ต้องใช้คำพูดนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ การเงินท่านก็จะดีนะเป็นวิทยากรก็การเงินดีนะครับการค้าขายพูดเยอะๆนะครับท่านจะขายดีนะนะฮะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับถ้าท่านทำธุรกิจค้าขายนะครับทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าท่านถ้าท่านจัดโปรโมชั่นต่างๆนะครับการเงินท่านก็จะดีนะท่านถ้าอยากขายอะไรเร็วๆนะครับก็ต้องลดราคามานิดหนึ่งนะครับนะก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินการค้าต่างๆนะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับถึง ยี่สิบห้า อันนี้ขึ้นเต็มๆเลยนะครับว่าจะได้เงินกับคนรักของท่านนะครับคนรักของท่านนะครับก็จะส่งเสริมเรื่องการเงินนะฮะการออกปากเรื่องการเงินของคนรักของท่านนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ของชาวราศีตุลนะครับช่วงนั้นจะหาเงินง่ายนะครับเป็นไพ่เดอะเวิลด์ขึ้นนะนะครับนะ หาเงินง่ายนะครับได้ตังค์ง่ายนะออกปากกับเพศตรงข้ามได้ตังค์ง่ายนะครับนะเป็นช่วงที่ทำธุรกิจแล้วดีการเงินดีนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบ หกถึงสามสิบเอ็ด นะครับการเงินนะครับขึ้นที่ความพยายาม นะฮะ ถ้าท่านพยายามออกไปหาตังค์ได้ตังค์แน่ๆนะครับนะ แอคทีฟตัวเองหน่อยนะครับ เรื่องการเงินมาแน่นะฮะ ในดวงนะครับ ถ้าถามเรื่องการเงินโชคลาภ นะฮะ ก็ได้เงินเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าในความหมายไพ่นะครับนะมีไพ่การเงินที่อยู่ข้างๆตัวนะ เรื่องโชคลาภมีสิทธิ์ได้ นะครับได้เยอะนะฮะ อืม นะครับ เรียกว่าอาจจะได้โชคลาภรับปีใหม่เลยนะฮะ ตอนรับปีใหม่ด้วยโชคลาภเลยอันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ อยากจะขอพรในเรื่องโชคลาภนะครับนะฮะเสริมบารมีเรื่องการเงินนะให้มีโชคลาภ แนะนำนะครับให้ท่านขอพรกับ พระพรหม นะโชคลาภท่านก็จะมานะครับก็จะมีโชคลาภกัน นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดนะครับที่ คิดจะ เอ่อ ตกแต่งบ้านใหม่นะครับถือว่าถ้าตกแต่งบ้านใหม่หรือหรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ นะฮะ ในช่วง สิบหก นะครับถึง สามสิบเอ็ด นะครับถือว่าเป็นการ เสริมโชคลาภนะครับนะไพ่บอกแบบนี้นะนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ